สวัสดีค่ะ หมอนุ่นนะคะ แพทย์จีนนวพรเอกมัสสิการค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องนาฬิกาชีวิตกันนะคะ ตามศาสตร์การแพทย์แผนจีนนะคะ เชื่อว่าร่างกายของมนุษย์และธรรมชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ร่างกายของเราก็จะปรับเปลี่ยนไปตามปี วัน เวลา และฤดูค่ะ นั่นก็เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ จะมีเส้นลมปราณทั้งหมด สิบสอง เส้น และในแต่ละเส้นก็จะมีชื่อและคุณสมบัติเฉพาะแตกต่างกันไปค่ะ รวมถึงจะมีเวลาที่แน่นอน ถ้าเลือดและลมปราณไหลเวียนไม่ดีหรือว่าผิดปกตินะคะ ก็จะทำให้เกิดโรคได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้การจัดเวลาชีวิตตามนาฬิกาชีวิตเพื่อสุขภาพที่ดีกันนะคะ ช่วงเวลาห้าทุ่มถึงตีหนึ่ง เรียกว่า จื่อฉือ หรือยามจื่อ เป็นเวลาที่ต้องเข้านอน เพราะเป็นเวลาที่เส้นลมปราณถุงน้ำดีจะทำหน้าที่ในการหลั่ง เพื่อให้สมองโล่งปลอดโปร่ง ถุงน้ำดีช่วยเก็บน้ำดีที่ได้จากตับ และส่งน้ำดีมาช่วยย่อยไขมันที่ลำไส้เล็ก ถ้าเวลานี้เราได้นอนหลับอย่างเต็มที่ นอนอย่างเพียงพอ จะทำให้เส้นลมปราณของถุงน้ำดีมีพลัง ช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีสาม เรียกว่า โฉฉือ หรือว่ายามโฉ เป็นเวลาที่ควรหลับอย่างสนิท เพราะเป็นเวลาที่เส้นลมปราณตับทำหน้าที่กำจัดสารพิษในร่างกาย ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด ตับเป็นที่กักเก็บเลือด เวลาที่เรานอนหลับสนิท เลือดจะไหลเวียนมาที่ตับ ร่างกายจะหลั่งสารเมลาโทนินได้สูงสุด ช่วงเวลาประมาณตีสอง ช่วงเวลาตีสามถึงตีห้า เรียกว่า อินฉือ หรือว่ายามอิน คือเวลาแห่งการหลับลึก และควรได้รับความอบอุ่นในช่วงเวลานี้ หลีกเลี่ยงสภาวะเย็น เพราะปอดเปิดรับพลังบริสุทธิ์ ปอดคือจุดเริ่มต้นและรวบรวมพลังชีและเลือด ปอดจึงเป็นจุดศูนย์รวมหลอดเลือดนับร้อย เพื่อเป็นจุดแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนไปทั่วร่างกาย ถ้าเวลานี้ได้หลับลึกอย่างสงบจะทำให้ใบหน้าสดใส หน้ามีเลือดฝาดสดชื่น แจ่มใส กระปรี้กระเปร่า ช่วงเวลาตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า เรียกว่า เหม่าฉือ หรือว่ายามเหม่า เป็นช่วงที่ประตูท้องฟ้าเปิด พระอาทิตย์กำลังขึ้น ช่วงนี้คือเวลาแห่งการตื่น เป็นเวลาแห่งประตูดิน หมายถึงทวารหนักนั่นเอง ดังนั้นเราควรตื่นนอนเพื่อให้ร่างกายเข้าสู่ช่วงการขับถ่ายของเสีย ยามเหม่าเป็นเวลาที่พลังชีและเลือดรวมกันที่ลำไส้ใหญ่ ดังนั้นช่วงเวลานี้ควรดื่มน้ำอุ่นเพื่อช่วยกระตุ้นระบบขับถ่ายให้ทำงานดีขึ้น ช่วงเวลา เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้า เรียกว่าเฉินฉือ หรือว่ายามเฉิน เวลาของอาหารเช้า เป็นเวลาของกระเพาะอาหารที่จะรับอาหารและย่อยอาหาร การทานอาหารในช่วงเวลานี้จะช่วยบำรุงและปกป้องชี่ของกระเพาะอาหาร เป็นเวลาที่ดูดซึมได้ดี บางคนไม่ทานข้าวเช้า จะทำให้เกิดอาการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารมากเกินไป เสี่ยงต่อโรคแผลในกระเพาะอาหาร อาหารเช้าจึงมีความสำคัญมากที่จะเติมพลังให้สมองและหัวใจ ช่วงเวลา เก้าโมง ถึง สิบเอ็ดโมง เรียกว่า ซื่อฉือ หรือว่ายามซื่อ เป็นช่วงเวลาแห่งการตื่นตัว การเคลื่อนไหวทำกิจกรรมต่างๆในชีวิต เป็นเวลาที่เส้นลมปราณของม้ามทำหน้าที่ขนส่ง ควบคุมเลือด ควบคุมการย่อย การดูดซึมกระจายสารอาหาร และน้ำไปอวัยวะต่างๆ ช่วงเวลานี้ควรดื่มน้ำบ่อยๆ เพื่อช่วยให้ม้ามทำงานในการกระจายสารอาหารไปยังอวัยวะต่างๆ ได้ดีขึ้น ช่วงเวลา สิบเอ็ดโมง ไปจนถึงบ่ายโมง เรียกว่า อู่ฉือ หรือว่ายามอู่ เป็นช่วงเวลาของการงีบกลางวัน เพราะเป็นเวลาที่เส้นลมปราณของหัวใจทำหน้าที่ เนื่องจากหัวใจเป็นอวัยวะควบคุมจิตใจ การพักสายตาหรือหลับสั้นๆ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ในช่วงเวลานี้ช่วยบำรุงหัวใจให้สมองได้พัก เพื่อปรับสมดุลร่างกายให้สดชื่นขึ้น ช่วงเวลาบ่ายโมงไปจนถึงบ่ายสาม เรียกว่า เว่ยฉือ หรือว่ายามเว่ย เป็นช่วงเวลาแห่งการย่อยและดูดซึม ช่วงเวลาของเส้นลมปราณลำไส้เล็กดูดซึมอาหารและน้ำ อาศัยม้ามลำเลียงส่งไปหัวใจและปอดเพื่อเลี้ยงร่างกาย นำกากอาหารส่งต่อไปลำไส้ใหญ่ ดูดซึมและขับออกไปที่กระเพาะปัสสาวะ ดังนั้นในช่วงมื้ออาหารกลางวันจึงไม่ควรทานอาหารเกินเวลาบ่ายโมง ช่วงเวลา สามโมงไปจนถึงห้าโมง เรียกว่า เซินฉือ หรือว่ายามเซิน เป็นช่วงเวลาที่เหมาะแก่การดื่มน้ำ เพราะเส้นลมปราณของกระเพาะปัสสาวะทำหน้าที่ได้ดี เป็นช่วงเวลาที่หลอดเลือดหัวใจและกล้ามเนื้อในร่างกายมีความแข็งแรงมากที่สุด จึงเหมาะแก่การออกกำลังกาย ช่วงเวลา ห้าโมงเย็นไปจนถึงหนึ่งทุ่ม เรียกว่า โหย่วฉือ หรือว่ายามโหย่ว เป็นเวลาของอาหารมื้อเย็น เวลาของเส้นลมปราณไต บำรุงสารจริงด้วยอาหารรสชาติเรียบง่าย ธรรมชาติ หลีกเลี่ยงอาหารรสจัด ช่วงเวลาหนึ่งทุ่มไปจนถึงสามทุ่ม เรียกว่าซือฉือ หรือว่ายามซือ เป็นเวลาแห่งการบริหารอารมณ์ เพราะเป็นช่วงเวลาของเส้นลมปราณเยื่อหุ้มหัวใจ และเส้นประสาทสมองทำงานได้ดีที่สุด หลังอาหารเย็นเป็นช่วงเวลาของการพักผ่อน พักสมอง ควรรักษาอารมณ์ให้สงบ ผ่อนคลาย ฟังเพลง อ่านหนังสือ ทำกิจกรรมเบาๆ ฝึกสมาธิ เป็นช่วงเวลาของการเตรียมตัวสำหรับการเข้านอนในเวลากลางคืน ช่วงเวลาสามทุ่มถึงห้าทุ่ม เรียกว่าไห่ฉือ หรือว่ายามให้ เป็นช่วงเวลาแห่งการทำร่างกายให้อุ่น เตรียมตัวก่อนเข้านอน เป็นเวลาของเส้นลมปราณซันเจียว โดยซันเจียวมีสามส่วน ส่วนบนคือหัวใจและปอด ส่วนกลางคือระบบย่อยอาหารกระเพาะอาหารม้ามตับ ส่วนล่างคือระบบขับถ่ายไตกระเพาะปัสสาวะและลำไส้เล็ก ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ร่างกายปรับสมดุล ควรแช่เท้าในน้ำอุ่นประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที เพื่อช่วยให้ชี่และเลือดไหลเวียนสะดวก เป็นการผ่อนคลายจากภารกิจกิจกรรมที่ทำมาทั้งวัน และช่วยทำให้นอนหลับได้สงบสบายและหลับได้อย่างเต็มที่ สำหรับวันนี้ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ ฝากทุกคนเข้าไปกดไลค์แล้วก็กดแชร์ทางเพจของเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ